ประดับเมืองเอ๋ยแก้มแก้มมาแวมวาบวับนาหิรัญยรับ ดูเรื่องรองเสริมใสเสร็จสับเนื้อเอาเพชรขึ้นทับ บนเขินทองนะดูวาววาบวับ ไปตามช่องนาวาพิษนาสะพอง ดูอำไพ ด้วยสาดีเดียงขึ้นที่ทวนใช้ ขบวน และทองใบ แต่มรกตเอ่ยสดใส เอ่ยมันนีใน และแก้มนินนาที่เหลืองแรม ดังแก้มทองทุกช่อช่อง งามเชิดชินาคิริน โมราเอ่ยดังวารินแจ่มไป ด้วยจิน สุนดาดวงที่ยอดสดใส ประภัยโรจน์มณีโชติเป็นช่อชวน ที่เวิงวง ดังรุงรวงนะประดับไปด้วยพวง ว่าเพชรพลอยแก้วประกาย แต่ลำพังเอ๋ยโดสุขดัง เหมือนจะโยย ประพายพริ้งเอ๋ย ดังหิงหอย วิเชียนชอย อรชรณ วันนี้นี่เป็นสีมงคลนะทั้งประชาชน นั่นแน่นอนนี่ว่าผู้สูงวัย ต้องขออ้อนวอนนา ตัดนาบันทอนาสุเทพเนื้อบันทูล ด้วยคนแก่เนื้ออายุ และลายอยากมีกำลังใจ เป็นเครื่องเจือจุนอยากให้ลูกหลานมาหมั่นทำบุญทดแทนพระคุณสู่มอราคาเนคิดถึงนะเมื่อครั้งที่ยังเยาว์วัยพ่อสอนเมสั่ง มาอยากนักหนา ให้ระลึกถึงนบิดรมารดาเมื่ แก่ชรา วัยร่วงรอยอายุหกสิบนี่ก็แก่ชันสาพอลุกขึ้นมาปวดเอวโรงโอยช่างแสนนี่ลำโหกว่าแสนนี่ละโหยเหมือนกับรังบัวรอยอายุโรยราแต่หัวใจเข้มแข็ง นาทุกทุกคนนา ไม่ต้องสนเรื่องอายุชันสาแก่แบบคุณภาพไม่ใช่แก่ชราเรามีปัญญาผิวผ่องยองใหญ่ ประเดียวเมืองไทยเนื้อจะได้ เสถียรเข้าสู่อาเซียนเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ถึงเรานี่จะแก่ก็แก่เฉพาะวัยแต่หัวใจยิ่งใหญ่ และมีปัญญาเนยธรรมอ่อนแอนี่ดอกเนอมันทอนอ้อย เรงนี้ก็ถอยเนอมันไม่เข้าท่าเด็กน้อยนี่ใจเห็นมันก็เป็น อุราเดียวเด็กมันจะพามด่าเราพลอยนี่ต้องแก่แบบมะพร้าวแก่แบบหน่วยตาลถึงรถนี่จะหวานสาบสานสดสวยนี่ไม่ต้องหายานี่ว่ามา อำนวยแก่เก่งแก่กวยกะทิมันเกินณวันนี้มีการจัดงานเชิญทุกทุกท่านไม่มีนี่ก็เทินอายุรุ่นราวหนุ่มสาวดีเกินวันนี้ก็เดินมากันดาดนิสดา ท่านสมชายกิริวัฒนาศักดิ์ท่านเป็นคนน่ารัก กันอย่างหนักหนาเนื้อที่เห็นโดดเด่นนี่ก็เป็นคุณประชา วันนี้นี่